สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเขียนแบบ ขั้นตอนที่ 1 กด New เลือก Part หลังจากนั้นกดโอเคแล้ว เราจะทำการเลือก plane เลือกที่ Top Plane เลือกคำสั่งสล็อตจากนั้นทำการวาด เป็นเส้นตรงจะได้รูปแบบงานเป็นสล็อตและทำการวาดวงกลมลงที่มุมของเส้นปะสองวงคลิก วงกลมทั้งสองจากนั้นเลือกคำสั่งเท่ากัน จากนั้นกำหนดขนาดของวงกลมด้านนอกที่ R40 และวงกลมด้านในที่ diameter 20 แล้วกำหนดความยาวของเส้นปะ140 มม แล้วทำการ extrude ขนาดความหนา 20 มม คลิกขวาที่ด้านหน้าชิ้นงานเลือกคำสั่งสเก็ตวาดเส้น center line ขึ้นมาตรงกลางทำการกำหนดขนาด 40 มม วาดวงกลมตรงจุด center แล้วกำหนดขนาด diameter 75 สร้างวงกลมอีก2วงไว้มุมด้านข้างของวงกลมอันแรกแล้วคลิกเลือกคำสั่ง Tangent ให้วงกลมติดกัน จากนั้นกำหนดขนาด diameter 40 ำการ Extrude ความยาวขนาด 80 มม. คลิกด้านหน้าชิ้นงานจากนั้นเลือกคำสั่งสเก็ตแล้ว ทำการวาดวงกลมที่จุดกึ่งกลางของชิ้นงานและกำหนดขนาด diameter 50 จากนั้น ทำการ Extrude Cut ออกให้รูทะลุ เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างชิ้นงานทางเราขอขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ